ขออนุญาตครับ
หยิบดูเลยนี่เงิน
นี่ครับ
นี่ไง
นี่ที่แถมในรางไงนี่
นี่เนื้อเงิน
ขออนุญาต
ที่แถมในรางเลื่อนไงอ่ะ
นี่ไง
นี่นะครับ
ในรังลุ้นเนี่ย
นี่รางลุ้น
โอ้โหสวยจัดอะ
นี่ลังลุ้นนะฮะ
สวย
นี่เนื้อเงินนะฮะ
นี่แบ็คโลเนียมนี่สามกษัตริย์
นี่นะครับแบ็คโรเดียม
ไอ้นี่น่าจะสมนาคุณมั้งใช่ไหมเอ๊ะ
3K นะฮะ
ไหน
เฮ้ย
แบ็คโรเดียม
นี่สวยนะพี่
นี่นะครับแบ็คโรเดียมเหรียญแท้ๆนะ
ใช่สวย
สวยสวย
นี่นะครับ
นี่ดู
สวยมาก
ตัวล่างๆดูไม่ตัดปีกนี่ไอ้นี่ตัวนี้นี่แถมยกลัง
อันนี้แถมยกลัง
มาดูที
อันนี้แถมยกลังนะครับ
เนื้อล่างๆเหมือนเนื้อบนๆอ่ะ
อันนี้เนื้อรายการเนื้อล่างนะฮะ
นี่เดี๋ยวล่าง
รายการเนื้อล่างนะฮะ
ร้านตรงชาติไม่ตัดปีกนะ
เนี่ยอันนี้สวย เนี่ยไม่ตัด
ใครไม่ชอบก็ผ่านไป
ใช่
อย่าไปเล่นของเขา
ครับ
ใช่
ไม่ชอบไปเล่นอย่างอื่น
ไม่ใช่
ไปเล่นที่อื่น
เห็นดราม่ากันแต่ก็เล่นพาเขานี่มัน
ก็ดราม่านี่ 100 ปีเป็นไงอ่ะ
เนี่ย ใช่ดราม่าเขาก็เล่นพาเขา
แตกทั้งประเทศ แตกทั้งประเทศไม่เป็นไรหรอกมีสิทธิ์
ข
คิด
อบคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะเพราะว่าของเราอยู่กันแบบพี่น้องนะในกลุ่
เดี๋ยว
มทุกคนนะฮะน่ารักทุกคนอยู่แล้ว
นี่ดูตัวล่างเป็นไงเอ้ย
นี่ฮะ
ยังสวยอ่ะ
โอ้โหเหรียญ
นี่นะฮะ
นี่ไม่ค่อยได้
หนาตึกเลยพี่
หนาดิผมไม่หนาผมไม่ชอบ
นี่ให้ชมนะนี่ชมขอบเหรียญนะ
เฮ้ยพี่สวยจริงครับ สวยจัด
ตีหนา
ผมบอกเลยนะ
ไหนพี่ป๋องผมขออนุญาตหน่อยครับพี่ครับ
ผมบอกเลยพี่ๆท่านใดที่มีไว้คุ้มค่ามาก
นี่ พิเศษพิเศษเลยแบ็คโรเดียม
นี่พิเศษนะฮะดูแบ็คโรเดียม
เจอคู่
เฮ้ยแต่สวยว่ะ
เจอคู่นี้ไป
คู่นี้ก็พอแล้วนะฮะ
ดูดิ
ผมขอแสดงความดีใจกับพวก
ยังสวย
โอ้โห
พี่ๆที่ว่ามียอดนะครับ
นี่มียอดเยอะ
โดน
ผมขอแสดงความดีใจด้วยนะฮะ
โอ้ยอดเยอะอะไรยอดนิดเดียว
<laughs> โดนตอนมาแล้ว
<laughs>
ยอดมีนิดเดียว
นี่ครับพี่
สวยครับสวยจริงๆนะฮะนี่ให้ดูอีกรอบนะครับ มีนวะให้ชมไหม
นะวามี
มีครับมีครับพี่
นวะเจ้านี้สวย
เดี๋ยวพี่ดูนวะเลยนะฮะ ขอดูด้านหลังได้ครับพี่ด้านหลังนะ
ด้านหลังเป็นพัด
แกะออกมา
ด้านหลังเป็นพัดยศครับ
ต้องเป็นพระยศที่เลื่อม
ด้านหลังเป็นพัดยศครับนี่นะฮะ
เป็นรุ่นที่สำคัญที่สุดของหลวงปู่พัดนะ
ใช่
นี่นะฮะ
เองไม่เล่นแล้วเองจะนี่นะวะ
นี่เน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 ่
นี่นะครับ
คือ
เออ
เป็นเหรียญทุกรุ่นที่สร้างมาใครไม่มีนี่นะวะลงยาโอ้โห
คือ ใช่คือ
กรีดการ์ดไปเลย
นี่นวะลงยานะฮะ พี่เห็นนะฮะ
นี่ไงอ้าวยาขาว
นี่ยาขาวนะครับ
ไม่ค่อยมีใครเขาเราแม่งพิสดาร อีนายแพงอะชอบที่ผาย
ครับ
เป็นรายการที่หลากหลายมากนะ
โอเคนะครับพี่นี่นะฮะ พี่ต้นถือไว้เดี๋ยวตกผมกลัวไม่ได้กลัวอะไรผมกลัวตก
เหรียญใหญ่สวยนะไม่ได้เหรียญเล็กนะ
นี่พวกอาบาก้าดูตัวข้างล่างช่วยหมดเลยจ้ะ
นี่อัปปาก้านะฮะ
นี่ดูอาบาก้าเดี๋ยวโอ้โห
ไม่เล่นก็มาช่วยไม่ได้
นี่งานตัวล่างนะอัปปาก้านะครับ
ตัวก้าก็ใส่ยานี่ลงยาล่างด้วย
นี่ลงยานะอัปปาก้าลงยานะครับ
ลงยาด้านล่างให้ด้วย ตัวนำเลิกนะครับ เอ้ยไม่ใช่นำเลิกนี่ตัวลุ้น
อันนี้ตัวลุ้นค่ะลุ้นเลื่อน
ชุดลุ้นเลื่อนนะครับเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะครับไม่ต้องกลัวอดใจรออีกนิดไม่ช้าหรอกครับผมพยายามเร่งรีบแต่ต้องก็ให้งานออกมาดีโอ้โหยาสวยมาก นี่เป็นไงครับ ดู
กระไหลทองลงยาแดง
กระไหลทองนะนี่ไม่ใช่ทองคำนะนี่แค่กระไหลทองนะ สวยๆนี่ไอ้อะไรลงยาเนื้อเงินลงยาราชาวดี
ค่ะ
นะครับ จะมีชุดอุปถัมภ์นะฮะชุดอุปถัมภ์มีน้อยนะครับแต่ตอนนั้นเป็นเฉพาะกิจเพื่อนำเงินไป ช่วยเด็กยากจนแล้วก็ สวัสดิการ รุ่นนะฮะของรุ่น 45 ที่ ถ้าข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตแล้วก็จะส่งลูกเรียนนะครับแล้วก็ ทุกพลภาพเราก็จะดูแลอันนั้นจะเป็นกองทุนรุ่น 45 กำลังทำจำนวนจำกัดครับนั่นไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ารุ่น 45 เขาก็จะจำหน่าย นะฮะแก่ผู้มีอุปการะคุณของรุ่นเขาได้นี่ครับ อันนี้เราก็ทำครั้งหนึ่งก็ทำกุศลร่วมกันนะครับ แล้วท่านรุ่น 45 ก็จะนำเงินไปถวายหลวงปู่ด้วย อันนี้ก็เป็นการบอกกล่าวแล้วก็ชี้แจงให้ฟังนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นี้อดใจรออีกนิดเดียวนะฮะงานไปได้เยอะแล้วนะครับนี่ทองคำทั้งหมดเลย นี่ แล้วก็ เจริญพรกลางใกล้เสร็จแล้ว เจ๊สาวบอกน่ากลัวกลางเดือนหน้า